โอ้ยโอ้ย นี่เจอแล้วแล้วก็นี่ เออ นี่ ลงไปเอาได้ปะล่ะ เฮ้ยโอ้ยแม่นี่อยู่ไตไม้เดี๋ยวเด้อ เออ พี่อยู่ไตไม้พี่น้องจ้าพี่ แล้วก็ผุนในหลุม เฮ้ย ยืนยังไงน้องบัดนี้เนาะ ฮี โอ้ยไต่ใหม่งามงาม เดี๋ยวดึงดึง ดึงใหม่ออกก่อนอุ้ยดอกบักไง อุ้ย In that too look many
I take this one.
ฮะเยอะ พอยังอยากเก็บให้เราเก็บไปโหลด ทายน้ำบ่ทันดอกพี่น้องเรา <laughs> เราอยากเก็บเนาะ เศร้า ปีนเขา ขึ้นเขา มอสงามงามมันฝนเพิ่งตก โอ้ย
Not easy to take.
เอ่อได้แต่ หักไหม มันหักเบิ่งในขาเบิ่ง กรอบแห้ง เก็บเห็ดกับบ่งามเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องจ้า อยู่ใต้มอสไหม อืม มุนคุณนะ ปิดไว้ พี่เก็บอันนี้ พอไงเก็บอยู่เทิงๆ อืม แล้วจังไดล่ะ หมอสีเขียวเขียวชุ่มฉ่ำ โอ้ยขายาวแห้งอู้ขายางยาว อู้ขายาวแห้งพี่น้องจ้าอุ้ย อืมขาแม่ อุ้ย <laughs> ขายาวแห้ง ไต่หมอดเนาะพุ่น อืม อุ้ย อันนี้อัน กิ่งไม้ งาไม้ทับไว้อืม ปิดไว้ ปิดไว้ปิดไว้ อืมหมอดงามงาม เป็นตาเฮ็ดอุดมสมบูรณ์อยู่มันงามไหม อุ้ย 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 อุ้ยยังหน่อยหน่อย เอาแต่ ดอกเขาเอาได้เนาะ ที่เหลือ เออ ที่เหลือก็บ่เอา อืม อยู่ใต้นี่ไหม เอาดอก นี่พี่น้อง โอ้ยเนี่ยออกจนว่าถือฝนจนว่าอัน ชื้น มึงนะ พุ่น เดี๋ยวสิเก็บ เก็บไว้ให้พ่อใหญ่เอ่อตัดขา เบิ่งบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่กำลัง ยังบ่ทันสุกดีสมๆอยู่ อือ เบิ่งนะ งาใหม่แตกแตกอีกแล้ว สิ
Mm, good.
อืม
But, but uh,
I, I remember
take easy.
like this because uh
Yeah, take easy because not easy to take that, I see.
อืม อู้ขาแม่ ขาใหญ่โพดโพ เดี๋ยวเอาวางโอ้ย มีเจ้าของพร้อม นะ อืม หยาดถากเออ แตกซ้ำ อืม มันกรอบเนาะ กรอบพี่น้องกรอบ เอาดอกง่ายๆก่อน โอ้ยกรอบ กรอบแห้งอืม เก็บจังได้ก็แตกคือเก่าไหม มันกรอบ
Yeah.
Look, the owner.
Have you asked him?
<laughs> Yeah. <laughs> แบ่งกัน แบ่ง
Have you asked him to take?
แบ่งกันนะคะ น้องทากผู้น่ารัก
Okay, thank you.
<laughs> โอ้ยกรอบ โอ้ Can you cut?
Where you,
Yeah.
where you put that? Yeah, but I cannot sit, so
โอเคอึ๊บ พ่อใหญ่แล้วนางบ่ได้เบิ่งขา
you put where I sit
โอเค
wrong.
We can take out, yeah. We can put in this and we take out up. มันเกือบจะขึ้นล่าแล้วเพราะว่า ฝนลงฝน เวลาขาดช่วงก็ขาดเวลาตกก็ตกนำนี่มื้อนี้สิตกอีกแล้ว งาใหม่ ต้นบลูเบอร์รี่บัง เนี่ย ขึ้นมาเป็น เงาเลย พ่อใหญ่ว่าเธอเก็บเอาหอดปลามานำแล้วว่า ก็มันมีมือเดียวเนาะมือหนึ่งก็ถือกล่อง <laughs> มือหนึ่งก็ มือหนึ่งก็จับเห็ด นั่นแตก ถือค่อยๆก็แตกกรอบแห้ง
So you put, look.
Yeah, I see. Because I have one hand love.
And then you come home, you say, oh, what, see what you do.
พ่อใหญ่จม ให้ตัดขาเห็ดจะจม เราอยากเก็บ <laughs> เงาเห็ด ปะ เห็ดผึ่งทรายหมู่หนึ่งแต่เฒ่าแล้วบ่ทันไม่ทัน เห็ด ผึ่งทรายเน่าอีกแล้ว เฒ่าอีกแล้ว น่ะ เป็น เดี๋ยวเด้ออืม น้องจ้าเนี่ย เอาบ่ อู้มันเถาไว้เนาะ เอาไว้หนีซะอืม ผึ่งทรายหมู่บักใหญ่